สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงกันไหมคะ เสียงไม่มาหรือเปล่า เสียงมาไหม โอ้โอ้ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงกันไหมคะ เสียงไม่มาหรือเปล่า
เสียงมายังบอกหน่อยน้องบีมบอกหน่อย
เสียงมาไหม
เหมือนมาแล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขอแชร์แป๊บนึงนะคะ เหมือนได้ยินแล้วใช่ไหม ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ให้หน่อยนะคะ ว่าเสียงชัดหรือเปล่านะคะ เสียงชัดไหม ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงกันไหม สวัสดีค่ะ น้องบีม น้องบีมกำลังร่วมชมนะคะ วันนี้มีแจกของด้วย อย่างที่พี่ไอซ์บอกนะคะ วันจะมาไลฟ์ให้ทุกคนก่อนเปิดร้านนะคะ วันปกติเปิดร้านเที่ยงถึงสองทุ่มนะคะ ปรับเวลาแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้เปิดเก้าโมง พรุ่งนี้เปิดเก้าโมงนะคะ เก้าโมงถึงสองทุ่ม แล้วก็ใครอยากจะทำหน้าในช่วงเช้าที่ว่าก่อนเที่ยงนะคะ นัดก่อนได้หนึ่งวันเลย ก็เปิดให้ได้ ใครเข้ามาแล้วแชร์นะคะ สวัสดีค่ะน้องบีม น้องบีมได้ยินเสียงพี่ไอไหม ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาชมทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ จากหัวข้อที่บอกว่าหน้าพังหน้าสิวจะหนีเสือกลับไปปะกับจระเข้หน้ายิ่งพังสิวก็ไม่หายนะคะ คือยังไง คือยังไง อันนี้มาเล่าก่อน เดี๋ยววันนี้จะไลฟ์ให้ครบทุกหัวข้อนะคะ แล้วก็มีการแจกของ แล้วก็จะทดลองอัลตร้าไวท์ว่าทำยังไงให้มัน มันมีผลยังไงให้หน้าเราขาวขึ้นนะคะ หน้าพัง หน้าเป็นสิวนะคะ หลายคนเป็นสิวก็ไม่กล้ากดสิวก็จะแบบกลัวไม่ชอบ กลัวไม่ชอบ แล้วก็ ไปเอ่อไปหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องสิวเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องสิวส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำให้หน้าเราเนี่ยแห้งเพื่อให้สิวเราแห้งแล้วก็หัวสิวยุบลงไปแต่สิวอ่ะมันยังอยู่ในรูขุมขนของเรานะคะยังไม่ได้เอาออกไปยังไม่ได้แก้ปัญหาอย่างที่แท้จริง ฉะนั้น คนก็เลย ไม่หายสักทีรู้สึกว่ายิ่งใช้หน้าก็ยิ่งพังนะคะเป็นการรักษาแบบ ผิดวิธีต้องรักษาแบบตามวิธีการที่เป็นการรักษาแบบถูกวิธีก็คือมาปรึกษากับไอได้ก็คือบางคนเป็นสิวติดสารเป็นสิวอักเสบเป็นสิวอะไรคือยังไงก็ต้องกดออกนะคะกดออกกดออกแล้วหายเลยไหมหายเลยไหมไม่นะคะกดออกยิ่งเรากดออกแล้วเราไม่ดูแลผิวเราโดยการใช้ครีมเนี่ยมันยิ่งเป็นการทำแบบว่า มันยิ่งทำให้เราแบบ หายแป๊บเดียวแล้วเราก็มากดสิวอีกก็จะเจ็บอีกเจ็บอีกแต่ว่าผิดกันนะคะกับคนที่ ดูแลถูกวิธีหนึ่งคือทำความสะอาดให้ครบเลยนะคะโทนเนอร์ cleansing สบู่มีการบำรุงผิวให้ผิวเราแข็งแรงแล้วก็ฆ่าเชื้อสิวนะคะใช้กันแดดแบบเนี้ยอย่างต่อเนื่องและกดสิวก็มาอย่างต่อเนื่องสำหรับคนที่เป็นหนักๆนะ แนะนำเลยนะคะมาทุกอาทิตย์แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆห่างกันได้เองเราจะห่างกันได้เองไม่ต้องกลัวนะคะแล้วมันจะหายได้คือคุณต้องใช้ครีมถ้าไม่ใช้ครีมยังไงก็ไม่หายครีมก็คือไอจะแนะนำเป็นรายบุคคลแต่ละคนไปบางคนเป็นสิวอุดตันต้องใช้ตัวนี้บางคนเป็นสิวแพ้สารต้องใช้ตัวนั้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่เหมือนกันบางคนมีงบเท่านั้นเท่านี้แต่ ก็ต้องเข้าใจว่าคนที่ใช้ครบๆก็จะหายเร็วแล้วก็ผิวแข็งแรงเร็วแล้วคนที่มีวินัยก็จะเร็วคนที่ไม่มีวินัยคนที่ยังไม่เริ่มก็ช้านะคะก็ตรงเนี้ย ดูแลผิวอย่างถูกวิธีกันก็คือมาปรึกษาที่ Itanic มาดูที่ Itanic บางคนไปเลือกใช้เองแล้วคือเราก็ เราเราไม่รู้ส่วนผสมข้างในของสินค้าตัวอื่นแล้วเราจะไม่อืม ไอไม่รู้เลยบางคนเนี่ยลูกค้ามาถามว่าใช้ตัวนั้นตัวนี้ได้ไหมของยี่ห้ออื่นจะบอกว่า ของเราเราไม่ได้ เราไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ชัดว่าสารส่วนประกอบของเขาเป็นอะไรบ้างแล้วเราไม่สามารถแนะนำได้จริงๆแต่ถ้าใช้ Itanic ตัวเดียวนะคะทุกอย่างครบทุกอย่างตัวเดียวเราก็มีการรับประกันนะแบบว่าดูว่าสมมุติว่าคนเป็นคนขี้แพ้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลนะถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็ดูแลแต่ต้องใช้ของเราตัวเดียวนะคะ ต่อมาเลย มีใครมีปัญหาเรื่องสิวไหมคะสวัสดีค่ะคุณนุชรีแชร์ให้ด้วยนะคะ มีใครมีปัญหาเรื่องสิวอีกไหมอะเรื่องรอยสิวเรื่องรอยสิวบางคนก็จะแบบว่า เอ่อพี่คะกดสิวแล้วจะเป็นรอยไหม แต่ไอจะบอกเลยว่ากดสิวร้านไออะกดสิวอุดตันอะร้านไอประมาณสามวัน ก็สิวรอยสิวก็จะจางลงรอยที่กดนะคะ แต่รอยสิวที่เกิดจากสิวอักเสบที่คุณเป็นสิวอักเสบอยู่แล้ว คุณกดหรือไม่กดก็เป็นรอย ดังนั้น กดออกเถอะเพื่อเอาเชื้อสิวออกและดูแลด้วยครีมต่อ และยังไงก็เป็นรอยแต่รอยหายนะคะ ใช้เวลารอยหายใช้เวลา อย่าใจร้อน วันนี้มีสิทธิ์เราชนะมาใช้ซื้อครีม รักษาสิวรักษารอย เอาให้เต็มที่นะคะ ไอ้ว่าในงบที่รัฐบาลให้มาสามารถดูแลคุณได้เลย บางคนมาสแกนสะสมเอาไว้ในคอร์ส ห้าพันเก้าร้อย แล้วได้ฟรี สามพันสามร้อย บาทในร้านก็คือมากดสิวครั้งต่อไปมามาร์กมาอะไร สามพันสามร้อย บาท คือฟรีทุกครั้งเลย แล้วได้ครีมไปใช้ด้วย แล้วครั้งต่อไปก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุ้มมาก คือใครได้แล้วมาสแกนสะสมเอาไว้ คือคุ้ม คุ้มมากกับการที่ซื้อคอร์สนะ อ่ะ กดสิวก็ไม่หาย ตัวเนี้ยเป็นประเด็นเลย คือบางคนมากดสิวแล้วบอกว่าทำไมไม่หาย คือหนึ่งนะคะ บางคนมากด กด แล้วหายไปสองเดือน มันก็ขึ้นอีกนะ คือต้องให้ทัน ใช้ครีมด้วย แล้วต้องให้ทันเชื้อสิวที่มันจะขึ้นด้วยนะ ใครเข้ามาใหม่ทักทายได้นะ แล้วก็แชร์ด้วย วันนี้จะมีการแจกของนะคะ ทักทาย แชร์ กติกาแจกของวันนี้ ก็คือ วันนี้จะแจกเป็นอันนี้ค่ะ Snail Snail White Aloe Vera ก็คือเจลว่านหางผสมกับเมือกหอยทาก แจกหนึ่งรางวัลเท่านั้น หนึ่งรางวัลเท่านั้นนะ ไอเอามาลงที่ร้านเป็นของ Itanic ราคา แต่ว่าเขาตีแบรนด์เป็นมีดีนะ เป็นมีดี ก็แจกหนึ่งรางวัล แชร์แท็กเพื่อนสองคน แชร์แท็กเพื่อนสองคน แล้วก็คอมเมนต์ใต้นี้ ถ้าใครไม่ได้คอมเมนต์นะคะ ก็ไม่ได้นะ แล้วถ้ามันมีเกินหนึ่งคนที่มาคอมเมนต์ ไอจะจับรางวัลนะ อ่ะ บอกกติกาไปแล้ว บอกกติกาไปแล้ว ใครทัน ใครไม่ทันอยากรู้กติกา ทักมา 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 อ่ะ มาทุกวันก่อนที่จะเปิดร้าน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ต่อมา ไอจะมาทดสอบอัลตร้าไวท์ให้ดู นี่เลย กับ อันนี้ไม่ใช่เบตาดีน มันคือโปลีดีน ไม่รู้เหมือนกันคนละยี่ห้อ แต่ว่าใช้ได้ วันนี้จะมาทดสอบอัลตร้าไวท์ให้ดูนะคะ น้ำเปล่าเทลงไปในแก้ว น้ำเปล่านี้นะคะ เปรียบเสมือนสีผิวของเรา สีผิวของเรา ที่ อ่ะ เรามีผิวที่มันใสๆอย่างนี้ใช่ไหม เรามีสิวที่มันใสๆ ผิว ผิวไม่ใช่สิว ผิวใส อ่ะ เข้ามาก่อน ใครเข้ามาดู ดูหน่อยนะคะ มาดูกันเลย อ่ะ สีผิวของเราใสๆอย่างนี้ เมื่อก่อนเราไม่มีรอยด่างดำ ไม่มีฝ้า ไม่มีอะไรเลย ไม่มีสิว ไม่มีรอยสิวใช่ไหม เราก็อยู่ดีๆ เราก็ ผิวพัง หน้าพัง หน้าพัง มีรอยสิว รอยฝ้า อะไรก็ไม่รู้ โอ๊ย หน้าคล้ำมากเลย นี่ นี่ นี่คือความคล้ำของใบหน้าของเรา นี่ หน้าคล้ำเลยนะ หน้าคล้ำจังเลย มีรอยสิว รอยฝ้า เห็นไหม มีรอยสิว รอยฝ้า ทำยังไงล่ะทีนี้ ทำยังไง อัลตร้าไวท์ค่ะ จะบอกว่าอัลตร้าไวท์ ใช้อัลตร้าไวท์ หยดลงไป อัลตร้าไวท์ หยดลงไป ใช้กับหน้าของเรา อันนี้วันนี้ไอ้ทาหน้ามาแล้วก็เลยไม่ได้ใช้นะ อ่ะให้ดูเนื้อ เนื้อยืดๆเลย เข้มข้นมาก วันนี้จะมาทดลองให้ดูว่าใส่อัลตร้าไวท์ไปในผิวของเราที่มันคล้ำแบบนี้นะคะ คล้ำแบบนี้ คล้ำแบบนี้แล้วมันจะเป็นอย่างไร หยดให้ดูเลย ไม่กลัว อ่ะ เฮ้ย หน้าเริ่มใสแล้ว เริ่มใสแล้ว อ้าว ขาวขึ้นแล้วนะคะ นี่เลย แล้วขาวได้ระดับไหน ได้ระดับสารตั้งต้นของเขา สารตั้งต้นของเขาก็คือเมื่อกี้น้ำเปล่าใสๆ ก็ใส่ได้แค่นั้น ไม่ใส่ไปมากกว่านั้น ไม่ใส่หลอกไปมากกว่านั้น มันเปรียบเสมือนอะไร เปรียบเสมือนสีผิวของเราที่เรามีสีผิวพื้นของเราเป็นแบบไหน เรา เราก็จะได้แค่นั้นนะคะ ถ้าเกินกว่านี้ก็คือไม่ ไม่ธรรมชาติและ ไม่ธรรมชาติแน่นอน อ่ะ นี่ เอาตัวไว้ แล้วคนบอกว่า อ้าว หยดลงไปแล้วแบบมันขาวเลยดิ มันขาวเลย เมื่อกี้ไอใส่ไปเยอะมากเลยนะ ซึ่งวันหนึ่งเราใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดเท่านั้นเอง เพราะผิวเราก็รับครีมได้เท่านั้น เราก็ต้องใช้อย่างเป็นประจำและต่อเนื่องนะคะ ใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ซื้ออัลตร้าไวท์นะคะ ทุกขวดแถม Dewy Face หน้าเงาให้ไปเลย ทุกขวดมีของมีจำนวนจำกัดและแถมนะคะ ซื้อสามแถมกระเป๋าเครื่องสำอาง กระเป๋าเครื่องสำอางมา มาซื้อได้ใกล้จะหมดแล้ว ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น อัลตร้าไวท์ วันนี้เห็นผลการทดสอบแล้วเป็นไงบ้างคะ รู้สึก โอเคไหม เนาะ เอาทดสอบให้ดูเลย บางคนแบบว่าเออ เห็นคลิปของ Itanic แล้วรู้สึกว่าจะตัดต่อหรือเปล่า อันนี้มาไลฟ์สดให้ดูเลยว่าเขาเปลี่ยนแปลงสีผิวของเราได้ สีความรอยด่างดำอะไรเงี้ย แต่เราต้องใช้อย่างเป็นประจำ เห็นไหมเมื่อกี้สีมันเป็นสีแบบอันนี้เลยนะ สีน้ำตาลของโพลีดีนเลยใช่ไหม แล้วก็หยดลงไปให้นะคะ แก้วของเขา เอ่อ ขวดของเขาบรรจุได้เป็นขวดแก้ว มาซื้อนะ ตัวเนี้ยคุ้ม คุ้มจริงๆ เสียดายอะ ทาที่คอก่อน แอบเสียดายเพราะมันหยด อ่า ใครเข้ามาแล้วนะ อยากรู้เรื่องสิวที่ไอซ์พูดไป อยากรู้เรื่องสิวที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ ย้อนกลับไปดูได้ ย้อนกลับไปดูได้ว่าไอซ์พูดอะไรในต้นคลิป แล้วก็ดูผลการทดสอบของอัลตร้าไวท์ ดูได้เลย แล้วก็วันนี้มาแจกของนะคะ ก็คือตัวนี้เลย เจลเมือกหอยทาก แชร์ แชร์ไป แชร์ออกไปนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ ใครที่มาดูคลิปนี้แล้วทำตามกติกาคนแรก ถ้าเกิดไอ้จบไลฟ์นี้ไปแล้ว คนแรกที่มาเม้นใต้คอมเมนต์นี้ให้ไปเลยนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เราดูคลิปหน้า เราดูไลฟ์ทุกๆวันนะ ไอจะมาไลฟ์ก่อนเที่ยง เพราะว่าจะเปิดร้านตอนเที่ยงนะคะ จะมีเวลามา set up ตรงนี้นิดนึง แล้วก็ใครมีคำถามเกี่ยวกับผิว ก็ถามเข้ามาได้ แล้วก็จะพยายามไลฟ์ตอบ เมื่อวานมีน้องคนนึงเขาหายไป ก็คือว่าใช้ครีมแหละ แล้วก็เป็นสิวที่หนักมากเลย แล้วก็หายไป หายจากการกดสิวไป เออ ไอคิดว่าน่าจะร่วมสองเดือน แล้วเขาเป็นสิวหนักมาก เขารู้สึกว่า เออ ทำไมสิวมันผุดขึ้น ตรงนี้คือไอจะบอกเรื่องถึงความต่อเนื่องนะคะ คนที่เป็นหนักๆ ควรต่อเนื่องทุกอาทิตย์นะคะ แล้วหนูจะหายแน่นอนค่ะ แล้วก็ กลับมาใช้ Itanic ใหม่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ เริ่มต้นกันใหม่ แล้วก็จะพยายามสุดความสามารถเลย แล้วก็กดสิวครบนะคะ กด สองสาม ชั่วโมงก็กด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีเด็กๆจองคิวกันไว้แล้ว ใครที่ยังไม่ได้จองคิวนะคะ พรุ่งนี้ว่างช่วงบ่ายเท่านั้น ช่วงเช้ามีคิวเต็มแล้วนะ ช่วงบ่ายจองมาได้เลย แล้วก็ใครสนใจเกี่ยวกับสินค้าต่างๆ ทักมาเลย เราชนะรับสแกนทั้งวันทั้งวันเลยนะคะ มากันได้ แล้วก็คนที่มี อยากจะสนใจเรื่องซื้อคอร์ส ก็มาคุ้มคอร์สนี่คุ้มจริงๆ ถึงว่าเรารู้สึกว่าอุ้ยตั้ง ห้าพันเก้าร้อย แต่ ลูกค้าที่เปิดคอร์สไป ห้าพันเก้าร้อย นี่ครีมเขาใช้ สี่ เดือน สามสี่ เดือนที่เขาเอาไปนะ คือมันคุ้มหารแล้วคุ้ม แล้วก็ ทรีทเมนต์ในร้านก็คือฟรี คือคุ้มอะ ถ้าคนรักษาระยะยาวแล้วเป็นหนักๆ ก็ ดี ดีมากนะคะ ควรที่จะเปิดคอร์ส อ่ะ เดี๋ยวใครที่ เดี๋ยววันนี้จะไปก่อนมาไลฟ์สั้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดร้านแล้ว ใครที่เข้ามานะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับผิวในทุกๆวัน วันนี้มาไลฟ์ เอ่อ ดูให้ดูว่า อัลตร้าไวท์เปลี่ยนสีผิวคุณได้นะคะ ว้าวมาก ไอซ์ทำหลายรอบมาก แบบทดลอง ชอบทดลอง เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ ใครที่ว่าทันนะ ทันของแจกเราก็ทำตามนะคะ แจกแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดละพรุ่งนี้มาไลฟ์ใหม่แล้วยังไม่มีคนในในคอมเมนต์นี้ก็คือไม่แจกนะ เป็นโมฆะนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ